กดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ <coughs> FC ทุกท่าน ทุกๆคน ทุกๆท่าน ที่อยู่ในประเทศนะครับ ทุกภาคแล้วก็จะอยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปเอเชียอาเซียน วันนี้ช่างต้อมกันมาบอกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับกรงนกเขาชวานะครับเนาะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็เป็นเมื่อยๆเนาะครับมันนี้เป็นเมื่อยๆมีคนก็แนะนำให้ไปฉีดเข็ม3อีกเนาะผมก็บ่ไหวเลยเนาะครับเนาะก็อีหยังมันจะเป็นก็ให้มันเป็นอีหยังจะเกิดก็ให้มันเกิดนะครับ มันบ่ไหวแล้วครับฉีด2เข็มเนี่ยมามันเป็นเมื่อยๆมันบ่กระฉับกระเฉงคือเก่าเนาะครับเพราะว่าเอาวัคซีนมาฉีดให้เรามันต้านโควิดบางทีมันก็ผลข้างเคียงมันบ่น่าสิมาเฮ็ดให้เราเมื่อยเนาะผมก็เข้าใจว่ามันอาจจะมากันโควิดบ่ให้ลงปอดแต่ว่ามันคล้ายๆกับมันกำลังสิมาพังเซลล์ในร่างกายของเรามันจะมาฆ่าภูมิเรามันจะมากันมาเพิ่มภูมิให้เราเนาะแต่มาเพิ่มภูมิผมก็สิบ่เมื่อยแบบนี้เนาะมันเป็นเมื่อยๆเข็ม3ผมบ่เอาแล้วเนาะครับเนาะคือจบแล้วก็ในเมื่อว่าไอ้โอมิครอนมันเชื้อมันลดลงแล้วเนาะเดลต้าก็เริ่มน้อยลงนะว่าแต่ว่าก็มารณรงค์ให้คนไปฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเพื่ออย่างนี้ก็มาแนะนำขั้นตอนของกรงนกเขาชวานะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก้นมันก็เฮ็ดคือกันเบิดนะครับคล้ายกันเบิดสวยงาม เล็กกระทัดรัดครับก้นนี่จะอยู่30นะครับ ก้นอยู่30เซนติเมตร56ซี่ ความสูงเพิ่นอยู่26เซนเนาะความกว้างอยู่37เซน ก็ ลดขนาดจากกรงนกเขามาเป็นกรงนกเขาชวาเนาะลดลง แต่ว่า โมเมนต์แฝดนะครับเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะ บ่แตกต่างกันเนาะ แต่ ก็ขึ้นลายคือกันกับกรงนกเขาใหญ่เนาะครับเนาะ แล้วก็ แรกๆมันอาจจะเฉยๆนะครับเบาเนาะมันเป็น ไม่เมื่อยแต่ว่าเดี๋ยว กินบงกินแบนไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นเนาะเป็นไม่เมื่อย เพียๆตัวนี้ ตามเกรดนะแบ่งเกรดให้ มันเป็นกรงแรกที่ลดลงนะแบบนี้เนาะมันจะเห็นยากนะครับแต่ว่าผมให้ B ผมให้แค่ B เนาะผมว่า มันอาจรูปทรงมันอาจสวยงามแต่ว่า ทรงมันอาจจะ บ่เนียนตาเนาะครับเนาะ ก็เอา B ไปตัวนี้ให้ B พอ แต่ว่าความแข็งแรงขึ้นเหยียบเลยครับ รับประกันว่าแข็งแรง ตัวนี้ นั่งก็ได้ครับ นั่งเอาแล้วก็ให้เด็กน้อยขึ้นเหยียบเลย แข็ง กดบ่ลงนะครับ บ่มีโรคเนาะตัวนี้ แข็งแรงแล้วก็ไปตากแดดตากแดดก็ รอพ่นสีเนาะครับผมจะพ่นพร้อมกันเนาะ แต่เอาออกไปตากแดดนั่นแหละแต่ว่า ในสายตาของผมเนาะผมว่า ให้บีแต่ว่าบ่ ค่อยงามปานใด ก็ประมาณ 70% ตัวนี้เนาะ แต่ว่าถ้าพ่นสีเข้าไปอาจจะ เนียนตากว่านี้ ก็โอเคเนาะ ราคา ประมาณตัวนี้มันไม่ดูเนาะไม่ดูเบิด ใส่ไม่ดูแล้วไม่เนื้อแข็ง ถ้าจะเอาไม้ยุ่งผมบอกเอามาใส่ให้เนาะครับเพราะว่า มันผิดกฎหมายเนาะครับ คือไม้ยุ่งมันเป็นไม้ เป็นไม้ อนุรักษ์นะครับ ห้ามตัดตัดก็ต้องไปขออนุญาตเนาะ ไม้ยูงของผมอยู่สานี่หลายต้นอยู่ครับ แต่ผมจะไปตัดกิ่งตัดหยังมาเฮ็ดก็ได้แต่ว่า มันบ่ใสสะอาดมันบ่ขาวสะอาดนะครับผมก็บ่เฮ็ดดอก มื้อนี้ก็มาแนะนำส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวตอนแรกผมจะลง คลิปอีกที่หนึ่งนะครับมานั่งคุยกัน แล้วก็ สิมาแนะนำ ไอ้ รูปทรงคือทรงไหว้ถังไหว้ทรงกองนะครับ ผมสิดัดแปลงมาเป็น กรงนกเขาชวานะครับ อันที่เป็นทรงกองนั่นแหละ แต่ผมจะลดขนาดลง ลดขนาดแบบตัวนี้เนาะ คือเอาใจ คนเขามักนกเขาชวานำครับ เพื่อเขาอยากได้เอาไปขังเนาะ รูปร่างก็ผมให้ เกรด B เนาะ B แต่ว่าความแข็งแรงนี่ผมให้ เกินร้อยเนาะครับ ให้เกินร้อยเลยความแข็งแรง รับประกันถ้าออกจากมือผมนี่แข็งแรงทุกกรงเนาะครับ ก็สิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะสีงามสีเนียนขึ้นไปเรื่อยๆเนาะบ่อยู่ซ้ำนี้เนาะครับ แต่ว่า ไผซื้อไปแรกๆมันอาจจะบ่ เข้าตรงเข้าตาปานใดเนาะครับเนาะแต่ว่าต่อไปนี่ สั่งกับผมนี่มันสิค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าราคาผมสิเอาซ้ำเก่านะ ผมบ่ขึ้นหลายกว่านั้นแต่ว่า วันนี้ก็ฝากไปแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็มาบอก เสร็จสิ้นเนาะครับขั้นตอนของกรงนกเขาชวาเนาะ ตรงนี้มันอาจจะสูงกว่า อาจจะเป๊ะแน่หน่อยนึงนะ ถ้าตากแดดแล้วก็พ่นสีเข้าไปมันก็ สิมองบ่เห็นดอกเพราะมันนิดเดียวครับบ่หลาย วันนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะ ก็ ขอบคุณ FC ที่เขามาติดตามเนาะครับใหม่ๆเนาะ FC คนใหม่ที่เขามาติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่เนาะ วันนี้บ่มีหยังหลายก็ ฝากช่องครับคนขายสุ่มแฟมิลี่เนาะ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆฮะ ให้สมองมันโล่งๆนะครับเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังดีๆมาให้เบิ่งให้ชมเนาะครับเนาะ บ่มี อันนี้ก็ขอ ฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ
กดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ